กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สู่คน สมองสบอนเนาะมื้อนี้ มาพบมาพ้อกับบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องก็คือ มื้อนี้บ่าวยาวก็สิเดินทางออกไปบ้านขอนแต้เนาะพี่น้องเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะก็สิไปหาน้องดินเนาะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานนี้บ่าวยาวก็ ขาดภารกิจไปหนึ่งมื้อเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเหตุ ฝนตก ดินเบิดมื้อเบิดคืนเนาะพี่น้องเมื่อวานนี้ อ่าบ่าวยาวก็ซื้อเข้าไปนั่นสองครอบครัวเนาะพี่น้องนี่ อีกสอบหนึ่งก็สิเป็นของที่ ครอบครัวที่อ่าอยู่บ้านเราใหญ่เนาะ ที่เขากินเลือดนะ สองสอบแล้วบ่าวยาวก็สิไปซื้อเครื่องซื้อของข้างนอกต่ออีกนะพี่น้อง ก็ที่อ่าน้องดินก็ ก็มีผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่เพิ่นสมทบเข้ามา ให้ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนแล้วก็อ่าที่ได้อยู่ได้กินนะเนาะพี่น้องให้ครอบครัวเพิ่นนะ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันอยู่อ่า บ้านขอนเต้ เพื่อนน้องดินกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง ไอ้มาหอดเพื่อนอ่าน้องดินกับแม่แล้วเป็นที่เรียบร้อยอ่ะสบายดีน้องหลายกับแม่ เดยเดยเดยแป๊บหนึ่งเด้อ น้องหลายเรามาเอาเครื่องด้วย เรามาขนมไหม อ่าอ่าได้ได้อยู่กันเบิดเด้อ
ช่อยนี่กัน
สวัสดีไอ้
สวัสดี
เดี๋ยวอันนี้นี่ อันนี้ อันไหนนี่เด้อ
นั่งใกล้เลยนะเออใกล้หรือไม่ใกล้ละ
นั่งข้างนี้
อันไหนครับ
นั่งข้างนี้
อันไหนจะเข้าหันลิ้น
ได้แล้วได้แล้วโอเป็นยังไง
ไม่ได้แล้ว
แกดูแล้วมียังอ่ะ
แกมีถุงยางมียังมัน จับ ถ่ายไป
วันนี้วันเสาร์เนาะพี่น้อง โรงเรียนไม่ได้ไปโรงเรียน
บ่จะไปหนู
วันเสาร์วันหยุดมันนี่
ช่องมึงอะไร
เมื่อวานก็บ่ได้ไป
ฝนตกหวานฝนตกเต็งหวาน
ฝนตก
ถ้าไปเฮ็ดแดดนี่แหละ
ไปบ่ได้
เราว่าสิมาแต่วันนี่เราว่ามาบ่ได้
ตกวะ
ฝนตกเต็งเด้ว่ะ
ฝนตก มาไหววันนี่ปอ
ตก นี่นะ
จะมามาหาน้องดินดิฝนตกดินเบิดมื้อวัน
เออนั่น
ดึงแล้วล่ะ
ดึงเลย
นม ระบาล่มได้นี่
โอ้ยนี่
ชอ
ล่ม
ล่ม
เจอมันเป็นด่ากันบ่
อยู่อยู่ทางออกมาบ้านเด้อ
เอาเป็นโคกนะ ด่า
เพราะว่า
มันหลงเนาะ
บ่ได้ บ่ได้ล่มตอนมีเขาล่มตอนที่บ่ทันมีเขา
มันเบาเนาะ
แม่น
มันมุ้ยมาเหรอมุ้ยเออมุ้ยเออ
มิกซอเนาะ
กับหมูมันคือหนึ่งค่ะ
เอ๊ะให้บรรทัด
เรียก
บรรทัดระบาซื้อเล็กมาให้เลย
เราให้มุ้ยมาเอาเหรอ
ให้มันเล็กแล้วเนาะมันเป็นอาลู
ไปงาน
มันจังบ่ฮัก
มุ้ยที่
ง่าย งานในหึงเนาะ
จะตายแล้ว
เบิดอันนี้กะ ให้เป็นครูเด้อ เป็นครูเป็นตำรวจเด้อปึ๊บ
บึ้มมา
ขอบใจนะ
ขอบใจ
เด้อ
บึ้มเป็นได้เป็นคู่กะเติมแล้วจะลินนั่นแหละ
น้องเรียนน้องเรียนมีลายบ่อันนี้นะที่ใส่อยู่ข้างมือนี่อ่ะนั่งดีๆลูกนั่งตะหมอบดีๆเด้อ
บ่มี
เออ
อ่ะ
มีหัวหนัง
อย่างนี้
ฮะ
มีหัวเดียวสื่อ
มีหัวเดียวอืมอันนี้เดี๋ยวว่าซื้อมาให้ใส่รถบัน น้องหลายอยากเป็นหยังความฝันนะ
ความฝันตอนแรก
เป็น หมอ
อยากเป็นหมออืมบ่ย่านบ่เดือดนะ บ่ยันบ่ย่านเดือดแต่ว่าคือย่านเดือดแท้ นักเรียนเก่งให้ดูบัดนี้เพิ่นให้น้องหลาเรียนนี่น่ะเนาะพอได้บ่เป็นเป็นคนปึก
ไม่ความไม่ความ
บ่ บ่เก่งกะ พอได้เขียนได้อ่านออกบ่ให้คนตัวได้เนาะ
ไม่ไม่ความ ขอบใจเลย
เดี๋ยวคนสิตัวเฮา ปีนี้ยังอยู่ปห้าอยู่บ่ลิน อืมโดยเหรอลูกพี่
ของ
โดยเสีย
โดยที่โดย
เลย
<laughs> ยิ้มเด้อเพิ่นบ่ให้บูดได้อบัดนี้ มายามใดก็มีแต่บูดเพิ่นว่า
เออ
เออผู้ใหญ่เพิ่นก็อ่า
มีความดีใจเนาะมีความ
แม่น แม่นเพิ่นก็อยากเพิ่นก็สิได้มีกำลังใจเนาะ
ใจนะขอบใจนะ
สิเห็นอ่า ถึงสิบ่ บ่ตลอดไปแต่ก็ได้อีกระยะสักระยะหนึ่งเนาะ
โดย
ก็ยังพอได้มีรอยยิ้มให้เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นนะ
แม่ แม่ความ ขอบใจนะลูกเอ้ย
กินข้าวกินน้ำนะบ่ทำมื้อนี้นะ
กินแล้ว
กินละ
คิดนะ
กินข้าวกับหยังอะนะ
ให้ตำหุง
ตำมะฮุ่ง
ตำหุง
อืมโดยโดย อ่าเนาะ
กินไหมละเพิ่นละตำหุงกันเพิ่นตำกินลูกเอ้ย
ไผจะนอนนี่เพื่อนบ่
เพิ่นเพิ่นนั่นนอน
อ๋อโดยโดยโดย เนาะก็มีอุปกรณ์การเรียนนะพี่น้องซื้อมาให้น้องๆก็คืออ่า เพราะว่าน้องต้องเรียนนะเพิ่นอยากให้เนาะเอ้ย ซอลำ มักบ่มักศิลปะบ่ ระเบานะมักอยู่ระเบาวาดบ่เป็น
ศิลปะ
แม่น
มากเยอะ
ระเบาวาดอันเป็นแต่อันขี่กระเลือน <laughs> บาด
เป็นเบิด
เป็นเบิดบ่อ๋อบาดไหนบ่าวเด้อ นี่นี่
ว้าวด้วยว้าวว้าว
บาดดูบาดดูบาดดู
ว้าว ว้าวว้าว
แกะรถนี่แกะรถแกะรถนี่ บ้านไหนละบ่าวเบิ่งนะบ้านผู้ใหญ่เพิ่นนั่งเบิ่งน้องหลายเด้อนี่
เชื่อเลย
วาดหยังวะ
บ้านหยังเนาะ บ้านหยังเนาะ เอาบ้านป่าบ้านไก่ดูเอาเอาเอาอันแน่นเอาแบบอัน ง่ายๆก่อนปลาไก่กบสิได้บ่
บ่เป็นไก่กับกบ
นี่ เอ้า
ยากแท้
<laughs> เฮ็ดหยังกับบ้านบ้านหยังก็ได้บ้านหยังที่ว่าน้องดาบ้านเป็น
บ่เป็นโตมันตีนหัวเป็นอยู่
อ๋ออาบ้านหยังก็ได้ที่ว่าน้องดาว่าบ้านเป็นนะ หยังเอาที่เคยเรียนมา
ดอกไม้และก็
อ่าบ้านเบิ่งอันดอกไม้
เคยวาดแล้ว
เลยตรงไหนอ่ะ
ก็ได้อ่ะ แต่ละบ่าวยังระบาดบ้านยังบ่เป็นได้อละบ่าว
ไม่ ได้เลยเออหาเฮียน
ให้เป็นดอกไม้เด้อบ่ให้เป็นงาอัน
เฮียน
ไม้หลอดเด้อ
มันวาดขี้ร้าย
นั่นแหละเพราะอันไล่กระยามันดู มันก็เริ่มมันก็เริ่มต้นจากการขี้ไล่เนาะ
ตาม มันความเจ้า
มันก็งามไปงามไป
ได้ได้มีแต่พ่อแม่หรอกเอ้ยแม่ก็ดี
โดย อ่า นั่นแหละก็เรียนไปเรื่อยเนาะ
เชื่อ
ไกลขึ้นรถ
ไอ้แม่ก็ลูกก็ให้ได้แม่เลี้ยงแม่
อืมโดยโดยโดย
แม่ก็ นั่นลิ้นไปเลี้ยงแม่ มันคือ
อ่า โอเคแล้วนะ ใช้เขียน
อืมนั่ง
พออ่านออกเขียนได้อยู่บ่น้อง
ได้
ได้บ่ใช้ลองเขียนศิลปะด้วยฮะ มายาวสุด อืมโอ้เขียนงามอ่าเขียนว่าผู้ใหญ่ใจดีดูขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีดู
คิดอ่ะคิดคิด
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีดู
ขอบคุณ ขอบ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 
เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว
มันก็ได้แหละ
ได้แล้วขอไข่เนาะน้องลินเขียนภาษาลาวด้วยพี่น้องเพราะว่าเรียนอยู่ลาวเนาะ
ยังก็คอยมันก็เก็บไว้
ช้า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 ๆเร็วบ่ต้องตื่นเต้น อ่า ขอบคุณผู้ใหญ่ ใจ ใจเด้อใจ ใจดีเนาะ ที่ซื้ออุปกรณ์การเรียนให้น้องดิน
อุปกรณ์
ที่ซื้ออุปกรณ์การเรียนให้น้องดิน
ที่ซื้ออุปกรณ์ ที่ดูอืม
อุ
อืม
อุ
ปะ
ขี้ร้าย
เออคิดได้ก็อย่าเลยแล้วก็อ่า ก็ขอให้เพิ่นน่ะอ่าเบิดสู่สู่ทุกคนน่ะอยู่ดีมีแฮงบัดนี้
อืม
อ่า
ว่า เขียนให้ ขอให้เพื่อนทุกคนดีแหง เขียนจ้าเอา
ได้อยู่ได้อยู่เนาะน้องดินก็เขียดคล่องอยู่นะพี่น้อง แต่น้องสิอ่าอายหนึ่งแต่บ่ปานใดบ่ได้บัดนี้แต่ก่อนยังบ่อยากปาก <laughs> พอบ่ยาวกลับมาสองสามแล้วเนาะน้องก็เลยลืมแล้ว
หยังแบบใด
<laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนอะไรเนาะ
อ่าเปลี่ยนเป็นวิกอ่ะจะได้คล่องอ่ะ
เมื่อฉัน
<laughs> เออสั่น <laughs> เราต้องเขินเราต้องเขิน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ ซื้ออุปกรณ์การเรียน ขอให้เพิ่น
ขอให้
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีไม่แห้ง
หัวหารเนาะเฮือน
บ่บอกแล้วเนาะ
แฮง
<laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิถือว่าบัดนี้เบิ่ง ถ้าสิถ้าถืออ่านถือสิให้รางวัล อ่ะ ถ้าเขียนถือ นะพี่น้องถ้าอ่าพ่อแม่พี่น้องอ่าน ภาษาลาวออกเนาะ สิมีอยู่ผู้ผู้เพิ่นอ่านออกเนาะ อ่า น้องเรียนเขียนว่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อ อุปกรณ์การ เรียน ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ อันนี้อ่า พ่อแหวนเด้อพี่น้องบ่แม่นน้องอ่างเด้อน้องเขียนผิดน้องแก้ตัวบ่ <laughs> อ่าถึกถึกถึกเด้อถึกถึก เพิ่นต้องใส่ใส่อันอันบ่บี้ใส่
โดย
แม่นใส่เอาอ้างมันก็เป็นเพื่อนนะบ่ ขอให้ผู้ใหญ่เพิ่นอ่าบ่แม่นเพื่อนเด้
เออ
<laughs> เพิ่นอ่า
ง่าย เออ
น้องหลายเขียนผิด อ่า
ความพิตัวหนึ่งเนาะ
ก็เป็นหยังเราก็เป็นหยังเราเนาะอ่า
พิตัวหนึ่งนี่
เพราะว่าการเรียนก็ที่แหละมันก็มีผิดมีถูกเนาะ
พิตัวหนึ่ง
อ่าค่าเถีย
หากระทายเฮียนเลย
ค่าเขียน ค่าเขียน ค่าเรียนเนาะ อ่า เดี๋ยววันนี้ <laughs> คุณครูสิให้รางวัล <laughs> ที่เขียนหนังสืออ่าผิดนิดนึงเนาะอ่าโดยโดยอ่าวันนี้ เราว่านั่น ให้เจ้าเว้าคือกี้นี่เราว่าให้เจ้าเขียนนะ
อืม คิดเองมาเลยมา
มื้อหน้านั่นสิแล้วให้น้องหล่าเขียนท่องไว้สิเด้อ
โดย
ต่อไปเพราะว่า เพราะว่าแต่ขอบคุณไปคือกันเนาะขอบคุณเบิดทุกๆคนที่
แม่ความ
อ่าผู้ใหญ่เพิ่นน่ะเนาะ
จ้า
ที่บ่ว่าสิเป็นในในกล้องหรือว่าในในในโรงเรียนคือกัน
โดยโดยโดย
ให้น้องหล่านั่นเขียนแล้วก็นี่ เราเว้าสิให้เจ้าเนี่ยเว้าแบบนี้บัดนี้ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงอ่าสุขกายและสบายใจเนาะ
ขอบคุณ
อ่านบมือขึ้นลำดูอ่า
ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดี
อ่า
อุปกรณ์การเรียน ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
โดย อ่าสุขกายสบายใจเด้อสำหรับลูกตื่มไปนำเนาะบ่ได้เขียนก็
สุขกายสบายใจ
<laughs> จ้าสาธุเนาะ
สาธุ
โดยโดยโดยอ่ะ ดีใจบ่ลูกความรู้สึกตอนนี้
ดีใจหลาย
โดยเถอะดีใจเนาะ <laughs> น้องก็ดีใจหลายพี่น้องก็คือตอนนี้ น้องก็เริ่มเว้านำบ่ยาวเนาะแต่ก่อนน้องบ่ค่อยอยากเว้าเนาะก็บูดแต่ก่อนนะมื้อนี้ยิ้มแป้นๆเลยนี่ดีใจ <laughs>
ดีใจเลยเอ้ยแม่
ดีใจเนาะแม่เนาะโดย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 จะเอาไปซื้อ
แม่ความ เลยแม่ความ ดีใจ
อุปกรณ์การเรียนน้องๆเวลาน้องไปโรงเรียนนั่นเด้อ
โดย
โดย ซื้ออันที่น้องอยากอ่าใช้ในการเรียนนั่นแหละแล้วแต่น้องสิเอาหยังก็
ชอชี
ซาซีก็ซื้อแล้วเราก็บ่ได้ซื้อมาเนาะซื้อเบิด เพราะว่า มันบ่มี นั่นนะ อ่าแม่อัน ดีใจแฮงเนาะแม่เนาะ
ดีใจเอ้ย
โดยโดย อ่าแม่ก็อ่า เว้าบ่เว้าบ่ได้ก็เว้าหน่อยหนึ่งก็ได้แม่ก็ขอบบุญขออ่าขอบใจเพิ่นแบบยกมือไหว้เพิ่นอย่างงี้อันแบบพอให้เพิ่นมีกำลังใจเนาะขอบบุญขอบคุณเพิ่นน่ะเนาะอ่ะ
ขอบคุณขอบคุณเด้อเออมาช่วยช่วยเขาหน่อย
โดยโดยโดย จ้า
มันจะดีใจน้ำ
จ้าจ้าจ้า
อันพันแม่ก็ดี
โดยโดย
ช่วยทุกสิ่งทุกอย่าง
จ้าจ้าโดยโดย ก็
ขอบใจนะ
จ้าจ้าก็โอเคเนาะแม่เนาะมื้อนี้จังใดก็มื้อนี้นะเฮาสิ อ่าต้องขอตัวไปทำภารกิจต่อแล้วเนาะ จังใดเฮาต้องขอตัวกลับแล้วบัดนี้ก็ขอให้น้อง
ดีใจเลย
ตั้งใจเรียนเด้อดูเด้อ แล้วก็ขอให้แม่ก็อยู่ดีมีแรงเนาะเป็นไง โอเคอ่ะน้องกับแม่สบายดีก่อนเด้อบัดนี้เด้ออ่ะเด้อโดยสบายดีโดยโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็
สบายดี
อ่า ครอบครัวของน้องลิ้นกับแม่เราที่นั่นก็ แม่เราน่ะพิการทั้งขาเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนอาจสิรู้ดีเนาะอยู่บ้านขอนแต้เมืองจำพรเนาะที่อ้ายเราเป็นน้องในเนาะพี่น้อง แต่ก็นับถือว่ามีรอยยิ้มขึ้นหลายเนาะหลังจากที่อ่า ได้พบพ่อกับพลานผู้ใหญ่ใจบุญใจดีเนาะก็ อ่ามื้อนี้บ่าวยาวก็มีที่ผู้ใหญ่เพิ่นติดต่อมาเนาะที่บ่าวยาวมาหา ให้น้องดินน่ะ ซื้อข้าวซื้อหยังหรือว่าซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้และอุปกรณ์การเรียนของน้องๆเนาะก็สิมีเพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศผู้ใดพี่น้องแล้วก็อ่าสิมีเพิ่นสมทบเข้ามาคนละเล็กคนละน้อยเนาะ แต่เงินที่เหลือก็คือให้น้อง ไปโรงเรียนนะพี่น้องหรือว่าซื้ออยู่ซื้อกินนะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ หลายๆคนอ่าที่เห็นทางแฟนเพจนะบ่าวยาวก็ คือบ่าวยาวบ่ได้เอาลงทางแฟนเพจอ่าเนาะพอคลิป สองสาม คลิปที่เคยมาช่วยเหลือน้องดินนะเนาะพี่น้อง ก็เลย อ่าพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามบ่าวยาวทางแฟนเพจก็ได้บ่เห็น คลิปของบ่าวยาวที่ช่วยเหลือน้องดินแต่ก่อนเนาะ ก็ บ่าวยาวก็คือ สิมีทางแฟนเพจแล้วก็อ่า YouTube เนาะพี่น้องที่บ่าวยาวลงคลิปแต่ละเทื่อแต่ละมื้อเนาะแต่บางเทื่อบ่าวยาวก็บ่ได้ลงช่องทางเพจ เพจเนาะพี่น้องเป็นเฟซเพจ ก็คือถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากรู้ก็คือต้องไปเบิ่งทางเพจแล้วก็ต้องไปเบิ่งทาง YouTube เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามทางเพจแล้วก็ติดตามทาง YouTube เนาะก็ คือต้องขอบคุณขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนที่ช่วยเหลือครอบครัวของน้องลินเนาะแล้วก็ ขอบคุณขอบคุณที่อ่าซอยจนน้องลินมีรอยยิ้มได้เนาะพี่น้องจากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้ก็คือเปลี่ยนไปหลายเนาะ ก็สิมีรอยยิ้มขึ้นมาหลายอยู่พี่น้องก็ดีใจกับครอบครัวของน้องลินพี่น้อง ก็ต้องขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกคนเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขกายและสบายใจอายุมั่นขวัญยืนเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเลยสาธุก็สำหรับคลิปนี้ก็คือต้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มายาคือเก่าเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้มายาเฮ็ดคลิปคลิปต่อไปเนาะกับสำหรับคลิปนี้ก็คือมายาก็ขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาของมายาเนาะขอบคุณขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้มายาตลอดตลอดมาเนาะก็สำหรับคลิปนี้มายาก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปกับคำว่า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดกุศลทุกคน